หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายของเรามันพังลงนะคะ นั่นก็คือการที่ร่างกายเนี่ยได้รับเกลือแร่และก็วิตามินที่ไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ เขาคือสารอาหารนะคะที่ไม่ได้ให้พลังงานอะไรกับเรานะคะ แต่เขาจำเป็นมากๆค่ะ และมีผลต่อระบบการทำงานต่างๆในร่างกาย ซึ่งแน่นอนก็คือระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราด้วยนะคะ เกลือแร่นะคะมีมากมายหลายชนิดเลยค่ะ รวมไปถึงวิตามินที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันและร่างกาย สามารถที่จะสะสมไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A D E K และวิตามินที่ละลายในน้ำและไม่สามารถที่จะสะสมในร่างกายได้ และเราจะต้องทานทุกวันก็คือวิตามิน B และวิตามิน C นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าร่างกายของเรานะคะ ได้รับไม่เพียงพอก็จะเกิดความไม่สมดุลเกิดขึ้นในร่างกาย ส่งผลทำให้ไม่สามารถที่จะสลายอาหารที่เราทานเข้าไปได้นะคะ หรือรวมไปถึงกับอัตราการสลายและการสร้างที่ไม่สมดุลกัน ส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาค่ะ แน่นอนค่ะก็จะเป็นหนึ่งในนั้นก็คือโรคเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญที่พังนะคะ รวมไปถึงเมตาบอลิกซินโดรมนะคะ หรือว่าภาวะอ้วนลงพุงและโรคหลอดเลือดด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะที่จะใส่ใจในการเพิ่มเกลือแร่และก็วิตามินต่างๆ ให้กับร่างกายในทุกๆวันด้วยนะคะ